ประเด็นที่ผมได้เคยตั้งเป็นข้อสังเกตว่ากรณีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจอาจจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญ ที่เป็นสาเหตุทำให้บิ๊กโจ๊กถูกสกัดไม่ให้ขึ้นเป็นผบ.ตร.นั้น อาจจะเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นหลังจากที่นายจตุพรพรหมพันธ์ได้เปิดเผยในรายการยิ่งคุยยิ่งลึกออกอากาศเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าบิ๊กต่ายยังไม่ได้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยพลตำรวจโทโสพลรัตน์และพลตำรวจโททวีสินแพทย์โรงพยาบาลตำรวจที่คณะกรรมการแพทยสภามีมติสั่งพักใบอนุญาตเพราะกระทำผิดจริยธรรมทางการแพทย์ด้วยการช่วยเหลือเอื้อนายทักษิณให้นอนรักษาตัวที่ชั้น 14ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งหมอตุลนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์อาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะอดีตแกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีและกองทัพธรรมซึ่งนำโดยนายพิชิตชัยมงคลได้ยื่นหนังสือถึงผบ.ตร.เพื่อให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง และคัดค้านการเลื่อนตำแหน่ง2นายแพทย์แต่ทางสตช.ก็ยังไม่ได้ดำเนินการตามคำร้อง ล่าสุดที่เว็บไซต์ของสำนักข่าวไทยโพสต์ได้กล่าวถึงพรบตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 กำหนดให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีดังนั้นสตช.จึงกลายเป็นส่วนราชการที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลอยู่ในบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีและนั่นก็หมายความว่าปัจจุบันสตช.อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนางสาวแพทองธารซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.และนายทักษิณเป็นพ่อประธานกตร.ส่วนโรงพยาบาลตำรวจก็เป็นหน่วยงานหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของตำรวจดังนั้นตำรวจจะมีการเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณและแพทย์ผู้ช่วยเหลือหรือไม่อย่างไรอย่างที่ผมได้เคยบอกในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่าถ้าพูดถึงบิ๊กโจ๊กผลงานในอดีตยืนยันได้ว่าบิ๊กโจ๊กไม่เคยสนหน้าอินหน้าพรหมถ้าทำผิดกฎหมายเป็นอันว่าจับหมดถึงจะเป็นตำรวจด้วยกันก็จับดังนั้นจึงเป็นที่รู้กันว่าถ้าบิ๊กโจ๊กเป็นผบ.ตร.จะไม่ปล่อยให้มีการกระทำที่ผิดกฎหมายเกิดขึ้นที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจอย่างแน่นอนครับ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2568 ที่เว็บไซต์ bangkokbiznews.com ของสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจได้มีการลงบทสัมภาษณ์ของบิ๊กต่ายเกี่ยวกับประเด็นชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจและ 2 นายแพทย์ใหญ่บิ๊กต่ายกล่าวว่าตามมติของแพทยสภา 2 นายแพทย์นี้มีความผิดทางวิชาชีพแพทย์แต่จะตรงกับการผิดจริยธรรมในส่วนของการรับข้าราชการตำรวจด้วยหรือไม่ก็ต้องดำเนินการพิจารณาอย่างละเอียดและรอบคอบกันต่อไป ซึ่งในบทบาทของตำรวจบิ๊กต่ายได้สั่งการตามมติของแพทยสภาด้วยการให้จเรตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยปฏิบัติตามขั้นตอนพรบตำรวจแห่งชาติพร้อมกับนำเรื่องจริยธรรมตำรวจมาประกอบการพิจารณาด้วยและเมื่อผมได้อ่านสิ่งที่บิ๊กต่ายได้กล่าวต่อหลังจากนี้ผมยอมรับว่าตกใจตกใจจนไปไม่ถูกเลยครับเพราะบิ๊กต่ายกล่าวว่าผมจะทำอะไรลูกน้องต้องมีความเป็นธรรมมีความเป็นกลางว่าไปตามกฎหมายและคำสั่ง อ้าวเดี๋ยวก่อนสิครับบิ๊กต่ายและทำไมกรณีบิ๊กโจ๊กไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยครับแต่กลับกลายเป็นตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง วาระการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเลื่อนตำแหน่งประจำปี 2568 กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้และต้องแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมทั้งพลตำรวจโทโสพลรัตน์และพลตำรวจโททวีสินมีลำดับอาวุโสที่จะขึ้นเป็นรองผบ.ตร.และผู้ช่วยผบ.ตร.และตรงตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเข้าสู่ตำแหน่งที่ยึดเอาหลักอาวุโส 50% ซึ่งถ้าเป็นไปตามนั้นแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจทั้งสองคนนี้ที่ถูกมติแพทยสภาสั่งพักใบอนุญาตก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นซึ่งคุณปองอัญชลีไพรีรักษ์ผู้สื่อข่าวอาวุโสได้ตั้งคำถามผ่านรายการยิ่งคุยยิ่งลึกไปยังผบ.ตร.บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์ว่าจะทำอย่างไรกับสองคนนี้ถ้าคุณจะให้เลื่อนตำแหน่งแสดงว่าคุณไม่ได้คำนึงถึงหลักจริยธรรมและเรื่องคุณธรรมเลยซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็ต้องมีคำตอบให้กับสังคมว่าแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจทั้งสองคนนี้ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเพราะอะไรซึ่งผู้ที่อยู่ฝั่งของนายแพทย์ทั้งสองก็จะบอกว่าคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดและศาลก็ยังไม่มีคำพิพากษาดังนั้นไม่ควรให้เหตุที่ถูกกล่าวหามาทำให้เสียสิทธิ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อโต้แย้งที่บิ๊กโจ๊กพยายามจะชี้แจงมาโดยตลอดแล้วถ้าให้ผมเดานะครับผมคิดว่านายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจทั้งสองท่านนี้จะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนแล้วผมจะคอยติดตามข่าวนี้นะครับรู้เรื่องเมื่อไหร่ผมจะรีบมารายงานครับ ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ดูเหมือนว่าท่าทีของผบ.ตร.บิ๊กต่ายเหมือนกับจะเอื้อให้นายแพทย์ทั้งสองท่านผู้ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีชั้น 14 เพราะไม่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงทั้งที่แพทยสภาสั่งให้พักใบอนุญาตแล้วแต่ที่สำคัญดูเหมือนว่าผบ.ตร.จะปล่อยให้นายแพทย์ทั้งสองได้เลื่อนตำแหน่งในวาระแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเลื่อนตำแหน่งประจำปี 2568 อีกด้วยแต่ถ้าบิ๊กโจ๊กเป็นผบ.ตร.เรื่องราวทั้งหมดคงจะไม่สามารถดำเนินมาถึงจุดนี้ได้เพราะบิ๊กโจ๊กจะไม่ปล่อยให้มีการกระทำที่ผิดกฎหมายเกิดขึ้นที่ชั้น 14 ตั้งแต่ต้นอย่างแน่นอน
โสพลรัตน์ คุณจะได้ขึ้นไปเป็น
รองผบ.ตร.
รองหรือเปล่าเราไม่รู้แล้วแต่พลตำรวจเอกกิติรัตน์ท่านจะใช้สามัญสำนึกคิด เป็นถึงผบ.ตร.ถ้าคุณคิดไม่ได้คุณก็เป็นผบ.ตร.แล้วคุณก็จบไปคุณจะจบชีวิตการเป็นตำรวจให้ลูกหลานคุณเนี่ยหวนกลับมาแล้วอ่านในโซเชียลอย่างไรกิติรัตน์คุณเขียนอย่างนั้น ชีวิตคุณคุณเขียนเอง ถูกไหมทวีสินจะขึ้นไปเป็นผู้ช่วย
ค่ะ
กิติรัตน์อีกอาตายพลตำรวจเอกกิติรัตน์ผบ.ตร.คุณจะทำอย่างไรกับหมอสองคนนี้ ถ้าคุณบอกว่าเอาขึ้นมา คุณไม่คำนึงถึงเรื่องจริยธรรม ไม่คำนึงถึงเรื่องคุณธรรมความถูกผิดกฎบัตรกฎหมายกติกา
เดิมเนี่ยพอมติแพทยสภาครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่คุณสมศักดิ์ใช้สิทธิ์วีโต้เนี่ย ไอ้ผบ.ตร.ต่ายเนี่ยก็บอกสั่งกองวินัยเลยว่าให้เตรียมสอบวินัย ทีนี้นะครับก็ปรากฏว่าทางรัฐมนตรีสาธารณสุขวีโต้แพทยสภายืน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผบ.ตร.ไม่พูดเรื่องวินัยแล้ว
ไม่มีตั้งการตั้งกรรมการเลยถึงบอกไง
ไม่มีการตั้งคณะกรรมการแล้ว
ผบ.
นะครับ
ตร.เนี่ยจะสิ้นสุดอายุข้าราชการตัวเองอย่างไรปีนี้ กันยายนปีนี้พอสิ้น30กันยาพี่ก็เป็นวันรุ่งขึ้นพี่ก็เป็นอดีตผบ.ตร.ถูกไหม
อืม
ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องการ
จะจบแบบไหนล่ะ
ใช่
เข้าข่ายการละเว้นเนี่ย นะครับหรือกฎหมายอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งเนี่ย ผมว่าผบ.ต่ายเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าอะไรไปทำให้ความคิดมันเปลี่ยน เพราะว่าเดิมเนี่ยยืนยันว่าจะดำเนินการทางวินัย
ฉันว่าทักษิณฉันว่าทักษิณ
นะครับเพราะว่า อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันต้องมีคนที่ใหญ่กว่า
ต้องไปข่มขู่คุกคามขอร้องไม่ว่าจะอะไรก็ตามทีทักษิณต้องทำ
เพราะมันจะมีผลอย่างมาก แต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับไอ้การขยับแน่นอนที่สุดเขาต้องรู้อย่างหนึ่งว่า ไอ้สองคนนี้ปปช.เขายังจะดำเนินคดีโทษทางอาญา
ค่ะ
ใช่
นะครับเพราะว่าหลังจากที่ศาลฎีกาจะวินิจฉัยอย่างไรมาก็ตามนั้น
ค่ะ
โทษทางอาญานั่นไปไกลมาก
ใช่
และนี่นะครับการไปแต่งตั้งคนที่เห็นพฤติกรรมพฤติการ อยู่แล้วเนี่ยนะครับจะโดยอ้างอย่างไรก็ตามนั้น
ค่ะ
คือผมว่าเนี่ยครับผบ.ตร.ก็คิดดีๆ
พี่ตู่ฟั
นะครับในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะกลับมาติดคุกอีกก็เองกันเองก็ได้
งพี่ ถูกพี่ตู่ฟังพี่อย่างนี้นะ
ครับ
ไอ้โครงสร้างการแต่งตั้งของบ้านเราเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยม
ครับ
ค่ะ
ถูกไหม ยิ่งขึ้นไปมันยิ่งมีน้อย คนก็เฝ้ารอคอยว่าเราจะเป็นรองผบ.รองผบ.แต่มึงขอโทษนะไม่ใช่มึงเขาเป็นผบ.ตร.
อืม ค่ะ
ผบ.ตร.เนี่ยไปเอาคนที่มีตำหนิมานั่งเอาแล้วไอ้คนข้างล่างตั้งหลายคนที่มันตั้งอกตั้งใจทำงานไม่มีตำหนิไม่เคยถูกติเตียนเลยนึกออกไหมเขาจะมองยังไงนี่นะถึงบอกว่าพลตำรวจเอกกิติรัตน์อ่ะพี่จะคิดยังไง
เขาจะเอากำลัง เออ
จะทำยังไงจะตัดสินใจยังไงแล้วอยู่ดีๆไม่ตั้งกรรมการสอบเลย
แล้วไม่กี่วันเขาก็ต้องไปแล้ว นะครับปัญหาว่าไปแล้ว
อาจจะปล่อยคาไว้อย่าง
แต่ว่า
ไม่
นี้ไหม
คดีมันยังอยู่นะ
ฮะ
คดีมันยังอยู่เพราะฉะนั้น
ถูกคือหมายความว่าเกษียณไปแล้วเนี่ยบางคนมาติดคุกตอนอายุ80นี่ก็มีอย่าว่าแต่ 70เลย
ก็มี อันนี้ก็